สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมชีวิต รถดัมซิ่งอ๋อแต่คันนี้ดัมซิ่งนี่ เป็นดัมกี่ล้อเนี่ยของเรายี่สิบสองล้อ
ยี่สิบสองล้อครับ
ยี่สิบสองล้อครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขนดินกันนะฮะ ขนหิน ขนทรายอ่า ตอนนี้เรากำลังจะเอาตัวแม่ต่อกับตัวลูกก่อน เนื่องจากทิ้งลูกไว้ตั้งนานแล้ว โอ้ป้ายไวนิลยังอยู่ฮะ รหัสดาวห้าหนึ่งห้านะครับอ้าวจอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะต้องถอยเพื่อจะเอาตัวลูก
ใช่ครับ
ติดหางเราไปด้วย
ใช่ครับ
ถอยกี่ที
ทีเดียว
ทีเดียวนะ
ทีเดียว
อ่ะโอเคเราไปดูกัน ดูดิว่าเขาจะถอยทีเดียวจริงไหม โอเค มั่นใจนะ <laughs> สุดยอดไป เราดูกันว่าเขาจะถอยทีเดียวจริงไหมอ่ะเอ้ย วันนี้พาเพื่อนๆมันนั่งยี่สองล้อครับ <laughs> ดัมซิ่งคันใหญ่มากเลย โอ้โห นี่ครับ เราก็ถอดหางไว้ตรงนี้ครับอ๋อเรามาดูกันว่าเขาจะถอยแบบทีเดียวอยู่ไหม อ้าวเรามาดูกันอ๋อเขาต้องทำอะไรก่อน โอ้เขาต้องเปิด เปิดอะไรอ่ะ เปิดผ้าด้วย มาแล้ว มาดูกันที่ว่าเขาจะถอยเข้าไหม โอ้โห สุดยอด คันใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ อ้าว มาลุ้นกันหน่อยแล้ว ช่วยกันลุ้นหน่อยแล้ว ช่วยกันลุ้นหน่อย นี่ฮะรถพ่วงครับ สุดยอดจริงๆอ่า คันนี้ไม่มีกล้องหลังนะครับ ถอยแย่กันแบบสดๆเลย ดูดิว่าจะเข้าไหม มาแล้ว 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 เอ้ย เข้าไหมเข้าไหม เข้าไหม เข้าไหมเอ้ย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 โอ้โห โอ้โห สุดยอด เข้าดังกรึบเลย <laughs> หายแน่นอนจริงๆ นี่ฮะ สุดยอด นี่ครับ พอเราใส่หางเสร็จปุ๊บ
เราต้องต่อสายลม
อันอันนี้มันล็อกเองมันเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับไม่ต้องล็อกสลักล็อก
อ๋อ อ๋อ แล้วก็
ต้องต่อสายเบรกสายไฟ
สายเบรกสายไฟ
ใช่
สายไฟก็คือสายไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับอันนี้สายลมสายลมลูก
อ๋อเราก็ต่อตรงนี้
มือเสือมือเสือ
ฟึบ อ๋อ ฟึบ ปลั๊กไฟเสียบ จึ๊บ เปิดลมจึ๊บ จึ๊บ
อันนี้แขวนไว้
อ้าวมันไม่ได้เป็นจุกเสียบแบบอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่พี่
อ๋อเหรออย่างนี้มันดีกว่าหรือไง
เหมือนกันมีมีเหมือนกันตัวนี้ตัวนี้เป็นสายไฮดรอลิก
อ๋ออันนี้ก็เป็นจุก อ๋อ
ตัวนี้สายไฮดรอลิกต่างหากเราไม่เสียบไว้
เออ อ๋อ
เราจะเสียบตอนเทอย่างเดียว
เออ โอ้
เราขอนออกก่อน
เอาขอนออกก่อนนะฮะ เขาก็ต้องหนุนขอนไว้ด้วยแล้วก็เก็บขอน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวขอนหายเดี๋ยวพี่เกะเอาไปให้ก็ได้เอาไปไว้ตรงไหน
นะไหน
มีที่ไว้ป่ะ อ๋อเก็บใส่เก็บใส่กล่องให้อย่างดีไม่งั้นเดี๋ยวหาย
เดี๋ยวหล่นโดนรถเขาครับ
เออ ต้องระวังหล่นโดนรถเข้าด้วยนะครับเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราจะไปขนหินกัน โอ้โห ท่อหรือหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอันนี้หมดกี่บาทเนี่ยขนาดนี้เนี่ย
น่าใส่ได้เจ็ดพัน
ประมาณ เจ็ดพันเนาะโอ้โห ฟิวเฝ้าน่าดูเลยสุดยอดไปเดี๋ยวเราไปขนหินกันครับ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาดู เวลารถที่ค่อยๆไหล ลงเขานะฮะ ผมนั่งอยู่บนรถ พ่วงครับ ยี่สิบสองล้อโอ้โหตอนนี้กำลังลงเขาใส่ หินมาน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ใส่หินมา
ห้าสิบครับห้าสิบลมรถ
ห้าสิบตันรวมรถโอ้โห เวลาลงเขาเนี่ยต้องใจเย็นเลยใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ค่อยๆใจเย็นๆถ้าฝนไม่ตกก็ยังพอนะฮะทำไมรถตั้งยี่สิบสองล้อนี่ยังกลัวฝนอีกเหรอ
กลัวครับพี่
เหรอรถใหญ่นี่ยังกลัวฝนอีกเหรอ
กลัวครับ
หรอ เวลาไหลลงเขานี่คือก็วิ่งเร็วไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ค่อยๆไปใจเย็นตอนนี้วิ่งเกียร์อะไรอยู่เนี่ย
เจ็ดครับ
เจ็ด เจ็ดธรรมดาค่อยๆไหลไปเรื่อยๆเพราะว่ามันยังไม่ชันใช่ไหม
อะไร ยังไม่ชัด
ถ้ามันชันแล้วมันก็ต้องลดลงมาอีก
ใช่ครับ
โอ้โห สิบล้อนี่มีเจ็ดเกียร์เลยทั้งหมดมันมีกี่เกียร์เนี่ย
แปดครับพี่
แปดเกียร์
แปด
โอ้แต่เราก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยใช่ไหมเพราะว่าถนนมันโล่งนะ
ครับ
ค่อยๆไหล
เราเลี้ยงรอบเครื่องไว้ไม่รอบเครื่องมันสูงพี่
ไหล อืม
เพราะถ้าว่ารอบเครื่องมันสูงมันมีผลต่อเครื่องยนต์เรา
อ๋อเหรอ ค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ความเร็วอยู่แค่ เท่าไหร่เอง
ห้าสิบ
ห้าสิบ เขาเกลือนี่ก็ไม่ชันเท่าไหร่นะฮะ
ไม่ชัด
แต่ว่าตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะตรงนั้นก็จะชันอยู่หน่อยนึง
ตรงนั้นเอาเรื่องอยู่
เออต้องค่อยๆ ค่อยตรงนั้นเราลงเกียร์อะไรเนี่ยเอาแบบมาตรฐานมาตรฐานเนี่ย
ถ้าผมลงประจำผมลงเกียร์ห้า
เหรอ
แต่ถ้ารถหนักจริงๆเขาก็ลงกันเกียร์สามเกียร์สี่
อ๋อค่อยๆไหลไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่แต่ของเราน้ำหนักไม่เยอะมาก
เราก็ต้องดูสภาพ
อ่าแล้วแต่
แวดล้อมตามท้องถนนด้วยแล้วก็ฝนตกไหมด้วยอะไรงั้น
ครับผม
เขาเกลือ สูงไม่เบาเหมือนกันนะตรงนี้เนี่ย ค่อยๆละค่อยๆไหล ค่อยๆไหล แต่เขาตรงนี้ก็ไม่ยาวสักเท่าไหร่นะ
ไม่ยาวครับ
เอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบเขาปักเขาอะไรพวกเนี้ย
ต้องลงตั้งแต่เกียร์หนึ่ง
แล้วแล้วแล้วไอ้เรื่องเบรกที่เขาบอกว่า รถสิรถใหญ่เนี่ยที่ว่ากลัวเบรกไหมเนี่ยมันมันยังไงอะ
อ๋อมันจะ มันมัน มันมีมันมีช่วงพักรถให้อยู่
เออเออ
ก็มีช่วงพักรถใหญ่เราก็จอดพัก อย่างเราจะเหยียบแช่อย่างเงี้ยไม่ได้เลี้ยงเหมือนรถกระบะไม่ได้นะเราต้องปล่อย
เออเออ เออเออ
ปล่อยปล่อย ปล่อยแล้วก็ย้ำปล่อยแล้วก็ย้ำ แต่เราจะเหยียบแช่เลยมันมันไม่ได้เบรกมันไม่
เคยเคยไปขับเขาแบบว่ายาวๆไหมขับแบบลงลงเขายาวๆ
ยังไม่เคยครับ ยังไม่เคยครับ
อ๋อถ้าลงเขาสั้นๆอย่างนี้ก็เรื่องระบบเบรกก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืมอืม
แต่ว่าก็ต้องหมั่นเช็คเบรกตั้งเบรกบ่อยๆ
เออ โอ้เรื่องเบรกนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะเวลาลงเขานี่ก็จะต้องใช้เบรกกันนิดนึง ถ้ารถโล่งนะครับก็ขับง่ายนะครับนะฮะ แต่ถ้าว่ารถเยอะเนี่ยนะครับเราก็ต้องค่อยๆคานไปกระดึงกระดึงกระดึงไปเรื่อยๆนะฮะ โค้งเขาเกลือนี่ก็ไม่ลำบากสักเท่าไหร่ ค่อยๆไหลไปได้ถ้ารถน้อยๆก็ไปตามสเต็ปเลยครับ วิ่งด้วยความเร็ว สี่สิบ ห้าสิบ ได้ ค่อยๆไหลไป ใส่ของมา ห้าสิบตันรวมรถ ก็ยังขับสบายๆนะฮะ ทางก็คดเคี้ยวคดเคี้ยวนะฮะวันนี้บรรยากาศดีครับนะฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่งรถนี่ จะหลับเลยครับนะฮะเพลินๆเลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันรถยี่สิบสองล้อ วิ่งลงเขาแบบชิวๆสบายๆ ถ้ารถน้อยนะฮะถ้ารถเยอะๆนี่ขับยากใช่ปะ
ทำยากพี่ ต้องเบรกบ่อย
อ่าใช่ปะถ้าเกิดรถติดนี่เราก็ต้องค่อยๆคานลงมากระดึงกระดึงไปเลยใช่ปะ
น่าจะเป็น ใช่ ครับผม
อันนี้คือ
จี พี เอส ล้อ
จี พี เอส ร้องเพราะว่า
เดินตามกฎหมาย
อ๋อ
เดินแปดสิบ
มันไหลมันไหลลงเร็วเกินโอ
ไหลลงเนินเร็ว้
อ่ะมันร้องปิ๊ดปิ๊ดแค่นี้มีผลไหม
มันให้สองนาทีพี่
อ๋อ ประมาณนั้นใช่ป่ะแต่ถ้าร้องยาวไม่ได้
ไม่ได้
ต้องรีบเบรก
ต้องรีบเบรก
อ๋ออันนี้แค่ไหลลง
ไหลลงได้
หนึ่งถึงสามแม่งสามวิก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อคือเขาอารมณ์อร่อยได้
ครับ
อ๋อโอเคนะ รถทุกคันก็มี จี พี เอส นะรถใหญ่ๆนี่เนาะเดี๋ยวนี้ใช้ความเร็วเกินก็ไม่ได้นะครับ เวลาไหลลงเนินก็วิ่งสบายค่อยๆไป นะแต่ถ้าฝนตกนี่คือใช้ความเร็วขนาดนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องย่องเลยเนาะ
ย่องลงมา
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะเนี่ยว่ายี่สิบสองล้อนี่เขากลัวฝนเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามันลื่นง่ายด้วยนะฮะถ้าเกิดใส่ของหนักๆนี่โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะเวลาวิ่งลงเขามาถ้ารถหนักๆเลยนี่ฝนตกด้วยนี่ก็ต้อง
ต้องคานมาเรื่อยๆคานเลยนี่
คานเลยดีที่สุดใช่ไหม โอ้
ปลอดภัยไว้ก่อน
โอ้เบรกจึ๊กจึ๊กนี่คือ มันไม่อยู่อย่างที่คิดใช่ไหม
มันไม่อยู่
อ๋อหรอผมคิดว่ารถหนักรถใหญ่เนี่ยเวลาถึงจะมีฝนยังไงก็ล้อมันเยอะเบรกจึ๊กน่าจะอยู่ ไม่อยู่
ไม่อยู่มันไหลมันตัวลูกมันดันแม่ลงลงเขา
อ๋ออ๋ออ่าแล้วลูกมันไม่มีเบรกเหรอ
มีแต่มันก็ดันนะพี่น้ำหนักแรงถ่วง
อ๋อ
แรงโน้มถ่วงมันดันไป
โอ้ เอาเรื่องแฮะ รถใหญ่นี่ก็ขับลำบากเหมือนกันนะ
เพราะเรามันมันไม่ใช่รถตอนเดียวไหมถึงแม่มันอยู่จริงลูกมันไม่อยู่มันก็
เออเออ
เป๋ไปเป๋มา
มันก็แฝงได้ใช่ไหมไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกดึงแม่
ลูก ลูกดึงแม่ <laughs> ยุ่งเลยนะลูกดื้อนะครับลูกดึงแม่นะครับนี่แหละครับนะรถใหญ่นะเวลาขับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องมีประสบการณ์ ของเราในประสบการณ์กี่ปีแล้วเนี่ย
ถ้ารถใหญ่รถพ่วงไม่รถพ่วงน่าจะได้ปีหนึ่งครับแต่ว่าถ้ารถใหญ่ก็สิบล้อตัวเดียวพวกนี้ก็หกปีเจ็ดปีแล้ว
อ๋อคืออยู่ในสายบรรทุกนี่ก็หกเจ็ดปีแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เอาเรื่องฮะ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ฝนไม่ตกแล้วก็ไปตามเรื่อยๆนะครับเพราะวิ่งเร็วเกินไม่ได้ จี พี เอส มันร้องครับอืมแล้วก็รถหนักเนี่ยนะฮะส่วนมากก็ใช้ความเร็วแค่หกสิบ
หกสิบ
อยู่แค่เนี้ยนะฮะ นะครับแต่งอะไรวิบวับน่าดูเลยนะ สุดยอดรถแต่ละคันนี่มันต้องมีครับต้องมี แต่งให้สวยๆ บางคันนี้กระจกเพียบเลยนะครับ คันนี้กระจกน้อย บางคันนี้กระจกเพียบเลย ก็วิ่งดุยๆไปเลยโอ้โหนี่ปล่อยเกียร์ไหลแสดงว่ามันไหลลงเขามาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
กดเกียร์ว่างลงมาตั้งแต่นู่นแหละ
เออเออไหลมาจากลงบนเขาเลยใช่ปะ นี่จนกว่าจะถึงนู่นน่ะโค้งนู่นน่ะใช่ปะ
ถึงนู่นแหละ
วิ่งมาเรื่อยดุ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 ย เอ๊มีสแกนเนียกับวอลโว่เอามาบรรทุกแบบนี้มีไหม
มีครับ
นิ่มไหมเคยนั่งไหม
เพราะว่าถึงไม่เคยนั่งกันแต่ว่าเขาว่านิ่ม
เหรอผมเคยนั่งมาแล้ววอลโว่นิ่มจริงๆแต่ผมอยากรู้ว่าหายใส่ห้าสิบตันแล้วมันจะนิ่มไหม
นิ่ม นิ่ม
วันไหนใครมีวอลโว่เอามาบรรทุกดินหรือว่าเป็นรถพ่วงรถหัวลากอะไรเงี้ยวอลโว่นะฮะลองพาผมไปนั่งหน่อยดิว่าบรรทุกห้าสิบตันแล้วเป็นยังไงผมอยากรู้เหมือนกันว่า feel ที่เอาไปบรรทุกห้าสิบตันเนี่ยมันจะนิ่มเหมือนรถเปล่าๆไหมรถเปล่าๆผมเคยนั่งแล้ววอลโว่นะฮะ อ่ารุ่นใหญ่ เป็นเป็นรถเอ่อ เป็นรถพ่วงนี่แหละนะฮะหรือว่ากึ่งพ่วงนะอย่างนั้นเขาเรียกอะไรสิบล้อที่เขามันทุกตู้คอนเทนเนอร์เขาเรียกพ่วงหรือว่าอ๋อเรียกหัวลากเออนั่นแหละหัวลากผมเคยนั่งมาแล้ว
หัวลาก
นิ่มรถเปล่าๆนิ่มมากเลย วิ่งตัวเปล่าๆเนี่ยโหเนิบเนิบโยนหลุมนี่เนิบเนิบเนิบ แต่ไม่เคยนั่งรถหนักนะฮะถ้าใครมีวอลโว่เอาไปบรรทุกของสักห้าสิบตันนี่รวมรถนะ ลองแชทมาบอกผมหน่อยผมอยากไปรีวิวจังเลยว่าเวลานั่งวอลโว่หรือว่าสแกนเนียก็ว่าวอลโว่สแกนเนียสองยี่ห้อเนี่ยเนาะมันค่อนข้างที่จะ
นิ่ม
มีความนิ่มใช่ป่ะเพราะว่าขับนี่โอ้ยเพลินเลยอะเนิบนาบเนิบนาบ
นิ่ม พอ ระบบหัวเป็นถุงลม
เออ
นิ่ม
เออสุดยอด ขนาดว่าเบาะเขานี่ยังเป็นเบาะแบบว่าอย่างดีอะเบาะที่นั่ง นิ่มมากๆนะ
นี่ไง แกนเนี่ย
สแกนเนีย โอ้โห รถใหญ่ เอ๊ะสแกนเนียอย่างนี้แพงกว่าฮีโน่แพงกว่าอีซูซูอะไรพวกนี้ไหม ราคามันหนีกันไหม
ไม่หนีกันเท่าไหร่
เหรอ แต่ผมเคยมุดเข้าไปดูใต้ท้องข้างหน้าเขาไงแหนบเขานี่ยาวมากเลย
อ่า
โอ้แหนบแล้วมีสองตัวสามตัวเอง
แต่ถึง
วอลโว่วันนั้นที่ผมไม่นั่งนะมีสองตัวแหนบด้านหน้า
แล้วถึง
งงเลย
ถึงนิ่มไงแหนบน้อยแล้วมันเป็นถุงลม
เออ เอ๊ะแล้วของเราถอดแหนบออกไม่ได้เหรอ
นี่ก็ถอดแล้วนะขนาดถอดแล้วนะ
เหรอ
ถอดออกไปตัว
ก็ยังแข็งเนี่ย <laughs> เออ ทรงรถเอ่อ ของวอลโว่เขานี่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำมันนิ่มขนาดนั้นได้ถือว่าสุดยอดจริงๆแต่ก็อย่างว่านะรถเขาก็ลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะ
ครับ
เอาแบบเป๊ะๆไม่ได้อะนอกจากว่าเราจะมาดัดแปลงเอ๊ะเราไปเอาแหนบวอลโว่ข้างหน้าสองแหนบสองตัวเขาเอามาเอามาแปลงใส่ของเราไม่ได้อะมันจะนิ่มไหม
ดัดแปลง ไม่ เราเราเปลี่ยนขาหลังเป็น สปริงกับถุงลมก็นิ่มแล้ว
อ๋อ
ขาหลังหัวเก่งนะ
อ๋อ เหรอ อ๋อแต่มันก็ต้องแปลงอีกนะสรุปแล้วคือซื้อใหม่ดีกว่า
ใช่ ใช่
<laughs> ซื้อย่อนั้นดีกว่านะฮะโอ้โห นี่ครับรถผลไม้ครับ สายงานรถบรรทุกเนาะ
รถด่วนรถด่วน
รถ รถใหญ่ บรรทุกก็เยอะนะครับนะแล้วเวลาที่วิ่งก็จะค่อนข้างขับรถลำบากกันนิดนึงเนาะ บางคนก็ เห็นรถใหญ่ว่าอาจจะมองดูแลเกะกะทางอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าอยากให้เข้าใจนะรถสายบรรทุกเนี่ยบางทีเขาก็แบบพูดง่ายๆว่า เวลาจะออกตัวนี่ก็เห็นช้าเฉยนะ เวลาวิ่งลอยลำแล้วเวลาเบรกแต่ละทีพอจะออกตัวอีกกันแล้วโอ้โห หงุดหงิดไหมไงแบบเนี้ยหงุดหงิดไหม
มันมันชินแล้วพี่
เหรอ ต้องมานั่งไล่เกียร์ใหม่เงื้อเงื้อเงื้ออะไรเงี้ยนะ feel feel นั้นนี่บางทีก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันใช่ไหม
ก็มีมีบ้างพี่
<laughs> โอ้คนขับรถใหญ่นี่ต้องใจเย็นครับนะฮะต้องใจเย็น เดี๋ยวเราถามคนขับหน่อยเป็นอะไรนักเนี่ยคันนี้ลุงตรงนางหมดเนี่ย
อ๋อมอไซค์ชนมา
เหรอแล้วเจ็บขนาดนี้ยังมาทำงานได้อีกเนี่ยนะ
มาครับมา
โอ้โห สุดยอด โอ้โหดูดิใจเกินร้อยอ่ะขี่มอไซค์ชนหมา นี่ขนาดเจ็บขนาดนี้ยังมาขับรถอีกอ่ะดูดิ โอ้โหแจ๋วจริงๆนี่ครับตอนนี้เราก็ เอ่อเรา ใส่หินมาเรียบร้อยนะฮะรวมรถประมาณห้าสิบตันนะครับก็วิ่งด้วยความเร็วห้าสิบ ดุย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 มาเรื่อยๆวิ่งเร็วไม่ได้ครับวิ่งเร็ว จี พี เอส ร้องครับนี่ต้องมีบัตร จี พี เอส รูดเป็นเรียบร้อยอย่างนี้เราลืมบัตรใบขับขี่ไม่ได้เลยเด็
ไม่ได้ครับ
เราก็ต้องใช้ตลอดเลยใช่ป่ะเอาแล้วถ้าเกิดเราเราใบขี่หายทำไงเกิดกระเป๋าหล่นหายไปแล้วทำไงอ่ะ
แล้วก็ปล่อยให้มันร้องไปแล้วมันก็เงียบแต่มันก็ไปโชว์ขนส่ง
เออ
ว่าเราไม่รูดไม่แสดงตัวขับรถ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ยืนยันตัวตนในการขับรถ
ก็มีผลนี่ใช่ไหม
ก็หนึ่งพันบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเหรอ โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกเก็บ สมมติว่าถ้าเกิดขนส่งเขาปรับแล้วเขาเรียกเก็บเนี่ยเขาเรียกเก็บจากคนขับหรือว่าเจ้าของรถ
เจ้าของรถ
เป็นเถ้าแก่เราใช่ป่ะอ๋อ
ทะเบียนรถมา
แล้วเถ้าแก่ก็มาหักเราอีกที <laughs> ก็สุดยอดนะนี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ บัตรรูด ไม่งั้น จี พี เอส ร้องฮะ ใส่งานรถดำโอ้โห คันนั้นเขียวปีสวยเลย ใส่งานรถดำครับ วิ่งวันนี้วิ่งแบบชิวๆสบายๆ